Smile. I can't even see. อุ้ย
เอาไปข้างนอกเอาไปข้างนอก
เป็นสาวน้อยน่ารักมีรอยยิ้มสดใส หลายคนตกหลุมรักหนูน้อยคนนี้เข้าอย่างจังเลยล่ะค่ะสำหรับน้องเดมี่ ลูกสาวคุณแม่ลีเดียกับคุณพ่อแมทธิว แต่ล่าสุดเหตุการณ์นี้ทำเอาน้องเดมี่ถึงกับร้องไห้โฮเลยล่ะค่ะเพราะตกใจที่ฟันน้ำนมหลุดขณะที่แปรงฟัน ร้องไห้หนักถึงขั้นอาเจียนเลยนะคะ โถน่าเอ็นดูจังลูก
Smile. I can't even see. ไหนไหน
อยากให้หมาไม่ดูดีๆ
โอ้ ฟันหลุดไหน อุ้ย
ไปข้างนอก
อุ้ย
เอาไปข้างนอกเอาไปข้างนอก
หลังจากที่หยุดร้องแล้ว น้องเดมี่ก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้น
เดมี่ วันนี้เกิดอะไรขึ้นคะ เกิดอะไรขึ้นคะ
ฟันหลุด
ฟันเดมี่หลุดเลยเหรอ แล้วเดมี่ทำยังไงมันถึงหลุดออกมาคะ
แปรงฟัน
แปรงฟันไหนดูสิ ฟันซี่แรกเลย
หลายคนที่เข้ามาชมคลิป ต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ทั้งน่าสงสารแล้วก็น่าเอ็นดู ที่น้องตกใจที่ฟันหลุดจนร้องไห้หนักมาก ไม่เป็นไรนะคะน้องเดมี่ เดี๋ยวฟันก็ขึ้นแล้วนะ รับรองว่าสวยเหมือนเดิมแน่นอนค่ะ